ความปกตินั่นคือว่าคนไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเนี่ยจะเป็นปกติการแก้ไขเทคนิคใดๆก็แก้ได้สบาย เพราะมันไม่มีความหลงผิดแล้วนี่ท่านจึงว่าอย่างนั้นแก้ด้วยสติปัญญาท่านแก้ ไม่ใช่แก้ด้วยโทสะโมหะโลภะไม่ใช่อวดกล้ามอย่างนี้ คนอวดกล้ามกูมีกำลังอ้าวคนเดียวไปต่อสู้จาก10 คนก็ต้องเสร็จทีเดียว ใช่ไหม นี่เป็นอย่างนั้นเดียวให้รู้จักวิธีแก้ การแก้ปัญหาการแก้อะไรทุกอย่างเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนั้น ดังนั้นคำว่า ความสงบนี่ มันมีความหมายสงบจากความทุกข์ สงบจากความสงสัย สงบจากโทสะโมหะโลภะสงบจากความเดือดร้อนความเศร้าซึม ให้ว่าสงบจากสิ่งเหล่านั้น ปราศจากความเป็นผู้ทุกข์ความเป็นปุถุชนไปแล้ว เรา สำนึกได้ว่า นี่ จะไปติคนนั้นคนนี้มันไม่ได้ติเราเองดีกว่า สมมตินะ เราอยู่ด้วยกันจาก10 คนมัน คนหนึ่งมาโกรธเราแบบนี้เราโกรธเขาแบบนี้เราโกรธเขาเนี่ยแล้วคนที่โกรธลุนกับคนที่โกรธก่อนนะใครจะดีกว่ากัน ก็คนที่โกรธลุนนี่ที่เลวร้ายที่สุด ก็รู้จักว่าคนโกรธไม่ดีอยู่แล้วจะไปโกรธทำไม ใช่ไหม ให้คนนั้นโกรธคนเดียวเขามันไม่สบายด้วยเราอ่ะ เราก็คิดให้มันดีเลย เขาโกรธเขาเป็นทุกข์เขาทุกข์เขาเรื่องเพราะผมรู้ไม่เท่าถึง เขาหลงผิดเขาไม่รู้ให้เขาโกรธไป คนโบราณท่านจึงสมมติว่าเหมือนกับบุคคลคนหนึ่ง สุมไฟเผาท้องฟ้าก่อน แต่ฟ้านั้นมันไม่เคยร้อนเลย กองไฟใหญ่เท่าไหร่ก็สุมไปนี่ท่านว่า หมดเชื้อแล้วก็ ไฟหมดเอง อันนี้ก็เหมือนกันคนโกรธเราเราก็นั่งเสยไปเขาเห็นเราไม่โต้ตอบเขาเขาก็จะหยุดเองเขาเนี่ยท่าน ความโกรธนี่ไม่มีคุณอะไรเลย มีแต่ทุกข์มีแต่โทษเท่านั้นเอง ถ้าเราคิดได้อย่างนี้โอ้คนนี่มันไม่เหมือนกันจริงๆกิริยาท่าทางสติปัญญาไม่เหมือนกันจริงๆเราก็รู้ได้อย่างนี้อันนี้ท่านสอนพระพุทธเจ้าท่านสอนอันนี้แหละความสงบ ไปทำอยู่ที่ไหนมันก็ได้เนี่ยอันนี้คนนั้นพูดให้เราเรียกเลยมึงไม่จักกูหรือเนี่ยคันถ้าเป็นพ่อเป็นแม่ก็ลูกเขาทำไมจึงไม่รู้จัก ก็พ่อแม่จริงๆนี่นะ แล้วทำไมจึงไปพูดอย่างนั้นเขาไม่รู้ เขาเป็นลูกเราเขาไม่รู้เขาเป็นน้องเรา คนที่มีอายุกว่าเขาไม่รู้ เขาจึงพูดอย่างนั้นความผิดของเขาเราจะไปเดือดร้อนทำไม ให้เขาผิดคนเดียวเขา แม้เขากำลังโกรธอยู่นั่นเราจะไปโต้ตอบโดยวิธีใดก็ตามสู้เขาไม่ได้ ก็เหมือนเขาเราโกรธเขาแทนเนี่ยสาดน้ำใส่กองไฟมีแต่ไฟลุกบึ้มบึ้มขึ้นไป อันนี้ก็เหมือนกันเราจะไปทำวิธีใดพูดยังไงให้คนนั้นเข้าใจ กับคำพูดของเรานี่เขาไม่เข้าใจ เพราะกำลังโกรธอยู่เหมือนกับผ้าขาวเนี่ย สีต่างๆเอาผ้าขาวไปซุก เอาไปใส่น้ำสีในวัดซุปบ้านหลวงพ่อเรียกว่าซุปเอาไปส่งน้ำสีสีมันต้องกินเสมอไป วันนี้เราจะเอาผ้าขาวเนี่ยไปทำให้มันสะอาดเหมือนเดิมมันสะอาดไม่ได้ มันเป็นอย่างนี้คนที่โกรธนั่นเราจะไปทำยังไงให้มันเข้าใจกับผมไม่โกรธมันไม่เข้าใจ อันนั้นเขาเรียกว่าปุถุชน ถึงจะเป็นพระเป็นเณรก็ดูยากเลยนะพวกเราก็ยังเป็นปุถุชนอยู่นั่นเอง ถ้าเป็นโยมมาเนี่ยโยมทำได้โยมก็เป็นพระได้ อันนี้สงบ ง่ายๆบัดนี้เอาพูดกันเรื่องที่สุดของทุกข์นะบัดนี้แกพูดให้ฟังวันนี้ เพราะเวลาก็พูดมาก็นานแล้ว ที่สุดของทุกข์เนี่ยเราทำอย่างนี้มันจะหลุดจาก ตัวมันเองเหมือนกับน็อต น็อตมันก็มีเกลียว แหวนก็มีเกลียวเราหมุนเข้ากันอย่างนี้มันต้องติดกันแน่นเข้าทุกที วันนี้เรามาจับหมุนคลายมันคลายไปพอดีมันคลายไปก็ตกออกจากมันเอง เมื่อมันตกออกจากมันเองแล้วก็มันไม่มีเกลียวแล้วตอนนี้พอดีมันออกมาแล้วก็สมมุติเอานะเอาเหล็กสบาย ไปถูเกลียวมันนี้ออก ไปถูแหวนนี้ออก วันนี้ก็หันเข้าไปมันไม่เข้าเลยบัดนี้จับมันก็ตกปุ๊บออกทันทีจับตัวนี้ขึ้นมันก็หลุดออก อันนี้ที่สุดของทุกข์ ตัวคนนี่มันมีทุกคนอยู่แล้ว ดังนั้นธรรมะที่ ทำให้พระพุทธเจ้านั้นมันมีมาก่อนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ายุคสมัยเรานี่คนพบก็เลยให้สิทธิ์ท่านว่าท่าน เป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริง แล้วก็นำมาสอน แต่ท่านสอนของจริงที่มันมีอยู่ในคนทุกคนไม่ใช่ว่าคนนั้นไม่มีนะหลวงพ่อพูดนี่มีทุกคน แต่เดี๋ยวนี้นี่ทุกคนนั่งอยู่เนี่ยสบายใจ พอดีออกจากที่นี่ไปเห็นรูปต่างๆชอบแน่แน่แน่มันไม่มีแล้วอันมันไม่ชอบนั่นน่ะมันมีขึ้นมาแล้วอันชอบนั่นน่ะมันก็มีขึ้นมาแล้วอันมันอยู่เฉยๆไม่มีแล้วนี่ว่าธรรมที่มีก็จากหนีจากนายหายสูญ เนี่ยธรรมที่มีเป็นปกติเราไม่เคยดูอ้าวมันคิดผิดแล้วเมื่อกี้เนี่ยไปชอบคนนั้นไปชอบคนนี้ไม่เป็นปกติแล้วคุณอ้าวแล้วกันทุกแล้วเมื่อเห็นสิ่งนี้ก็เรียกว่าเราศึกษาเข้าไป จวนเข้าจะถึงที่สุดของทุกข์แล้วเมื่อไปถึงที่สุดของทุกข์แล้วมันคลายตัวมันเอง มันคลายตัวมันจริงๆข่าวนั้นอาตมากำลังเดินอยู่ประมาณตี 5เรียกว่าเดินจงกรมก็ได้ย่างก็ได้ ธรรมดาคนนี่มันต้องมีย่างมีนั่งมีนอนมียืนอย่างนี้ กลับไปกลับมา ไม่รู้อะไรเลยไม่นึกไม่คิดเลยดูแต่ความคิดเท่านั้นเองมันคิดปุ๊บ เหมือนแมวมีกำลังปุ๊บจับทันทีมันคิดปุ๊บจับทันที หนูก็ซอกตาอันนี้สมมติ ผ้าเนี่ย หลุดออกไปเลยแต่ไม่ใช่ผ้าหลุดจริงๆนะ มันหลุดออกไปเบาตัวปะโถ นึกว่าตัวเอง วิดดินขึ้นไปจากเม็ดหนึ่งพุ่นแต่ความจริงยางอยู่บนดินอย่างนั้นเดียวปะโธ่ ไม่ได้นึกได้คิดว่าจะเป็นอย่างนี้แม้คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยแปลกประหลาดที่สุด เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่สุด ที่อาตมาพูดนี่จะรู้ล่วงหน้าไม่ได้ คาดคิดเอาไม่ได้ จึงว่าไม่ต้องขึ้นอยู่กับตำรา ไม่ต้องขึ้นอยู่กับคำพูดขึ้นอยู่กับการกระทำ ทำให้มันเป็นเอง ความเป็นเองมันมีอยู่แล้วทุกคนอย่างนั้นพระพุทธเจ้าจึงธรรมะที่ทำให้พระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้ามันมีก่อนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไปค้นพบแล้วจึงนำมาสอนท่านก็เลยบอกว่าสัตว์ทั้งหลายคือเราตถาคต คือกัน เมื่อยังไม่รู้ก็คือกัน ต้องเสาะแสวงหาเที่ยวไปอย่างนั้นในวันนี้ สัตว์ทั้งหลายเหมือนกันกับเราตถาคตต้องมีแข้งขาหน้าตามือเท้าเหมือนกันผู้หญิงก็เหมือนกันผู้ชายก็เหมือนกันบัดนี้สัตว์ทั้งหลายเราผู้เป็นตถาคต ไปถึงแล้วแห่งนั้นแล้วจึงนำมาสอนพวกเธอทั้งหลาย ให้พวกเธอทั้งหลายจงประพฤติปฏิบัติตามอย่างเราตถาคตนี้ ก็จะรู้จะเห็นจะเป็นจะมีอย่างเราตถาคตนี้ เราไม่ทำตามพระพุทธเจ้า เราไปทำตามใครที่ไหนก็ไม่รู้เลยคันทำสมาธิก็ต้องไปนั่งทำเป็นแต่อาตมาพูดนี่ไม่ได้ห้ามนะต้องทำไปเถอะทำยังไงก็ทำไปตาม ผมคิดเห็นแต่ตัวอาตมานั้นทำทุกลมหายใจ มันคิดมาก็ต้องรู้ทันทีนั่งอยู่อย่างนี้พูดอยู่ต้องมองเห็นจุดนั้นจะเล็งไปที่นั่น พูดอย่างนี้ก็ต้องการมาจะไปเป็นที่นั้นแต่การดูการเคลื่อนไหวอันนี้รู้จุดเดียว มันคิดให้รู้สึกมันจะเข้าไปเหมือนกับสายน้ำทีแรกฝนตกใส่ภูเขาก็ตามบ้านหลวงพ่อเรียกภูเขาตกได้น้อยสายน้ำมันจะมารวมตัวกันเข้ารวมตัวเข้า ลงใส่แม่น้ำแม่น้ำเล็กๆนั้นมันจะลงมาใส่แม่น้ำใหญ่ข้างล่างแม่น้ำใหญ่มันจะลงไปในทะเลทั้งหมดเลยมันเป็นอย่างนั้นดังนั้นคนทุกคนต้องจะมารวมจุดนี้การให้ทานก็จะมารวมจุดนี้การรักษาศีลก็จะมารวมจุดนี้การไปทำสมถกรรมฐานก็จะมารวมจุดนี้การเจริญวิปัสสนาก็จะมารวมจุดนี้ถ้าเรามาทำจุดนี้ทีเดียวมันจะเป็นยังไง ผิดไหม ไม่ผิดนะ นี่อาตมามาเข้าใจว่ากินกล้วยยากปอก บ้านอาตมากินกล้วยก็ยากได้ แต่เราไม่เข้าใจไปปอกกล้วยดิบมันก็ต้องติดมือเราบ้าง ยางมาติดนู่นติดนี่ไงว่าหาวิธีปอกกล้วยให้มันเป็นถ้าวิธีปอกกล้วยเป็นก็เหมือนกับปอกกล้วยดิบนั่นเอง ไม่ได้เอามีดไปปาดกล้วยดิบยางมันติดมีดอีกด้วยเคยเห็นไหม <laughs> ยางมาติดนี่เข้าไปก็ไม่รู้จักวิธีปอกมันนั่นเอง
หมายถึงทางลัดใช่ไหมคะทางนี้
ก่อนนั้นสิลัดก็ได้อะไรก็มันจะมารวมจุดนี้นี่มันเป็นอย่างนั้น ที่นำมาเล่าให้ฟังวันนี้ก็พอที่จะจับใจความไปใช้ได้ แต่เราต้องทำไปจนหมดลมหายใจ พระพุทธเจ้าเองท่านก็ทำจนหมดลมหายใจ หมดลมหายใจเมื่อใดก็ต้องหยุดกันเมื่อนั้น การทำอย่างนี้มันเป็นสมบัติของเราจริงๆ คนอื่นจะหยิบยื่นให้เราไม่ได้คนอื่นเป็นเพียงแต่แนะแนวเท่านั้นดังนั้นคนทุกคนต้องทำการทำงานตามหน้าที่อย่าไปปะหน้าที่ของเราเราเป็นพระสงฆ์องค์เณรก็ต้องทำการทำงานตามหน้าที่พระสงฆ์องค์เณรแต่ทำให้มันถูกต้อง และเป็นครูโรงเรียนคุณก็เป็นครูโรงเรียนนั่นเองนี่นะ ก็เป็นหน้าที่สอนนักเรียนให้มันถูกต้องและเป็นตำรวจทหารก็มีนะบางคนเข้ามานี่ครับแต่อาตมาไม่รู้ คันถ้าเป็นตำรวจทหารก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ถูกต้องถ้าทุกคนทำการทำงานตามหน้าที่แล้วความสงบเกิดขึ้นมาเอง ไม่ต้องไปเรียกร้องหาความสงบที่ว่าเมื่อทำชั่วอยู่แล้ว ความดีมันหายไปเมื่อทำดีอยู่แล้วความชั่วมาไม่ได้ แต่ไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรทั้งนั้นเพราะความดีมันมีอยู่ในเราทุกคนแล้วนี่ จึงว่าความสงบใกล้ๆ มันไม่ไกลอึดใจเดียวก็ได้ ถ้าหากทุกคนรู้จักวิธีแก้ไขรู้จักการแก้ปัญหาตัวเองโลกทั้งโลกสงบไปเอง ดังนั้นจะเป็นโลกที่ไหนก็ตาม จะเป็นคนชาติใดประเภทไหนก็ตาม มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกันทั้งนั้นถือศาสนาพุทธถือศาสนาคริสต์ถือศาสนาอิสลามคริสต์ กงเต็กกงตึกอะไรอาตมาก็ไม่รู้เซนเซนอะไรอาตมาไม่รู้ก็เป็นคนเหมือนกันนี่เอง ถ้าเรามาจับจุดนี้แล้วก็โอ้มันจุดเดียวกันตัวนี้เองนี่ท่านว่าอย่างนั้นท้ายที่สุดนี้อาตมาได้นำธรรมะมาเล่าสู่ฟังเป็นบทสั้นๆ อาตมาขออ้างอิงเอาคุณของพระพุทธเจ้าและพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเตือนจิตสติใจของพวกเรา ให้พวกเราได้ศึกษาตัวเองได้เห็นชีวิตจิตใจของตัวเองและก็ต้องปฏิบัติชีวิตจิตใจของตัวเองให้เข้าสู่สภาพเดิมของมัน ไปถึงที่สุดของทุกในชีวิตนี้จงทุกท่านทุกคนเธอ
ถ้าอย่างสมมติว่าอารมณ์ของเราเนี่ยมันโกรธขึ้นมานะฮะทีนี้ เราก็เอาสติของเราเนี่ยเข้าไป สังเกตคือเกี่ยวเรื่องไออิริยาบถของเราที่เราทำเนี่ยนะฮะแล้วมันก็หยุดไปอันนี้มันเป็นการที่มันไปกดมันหรือเปล่าอย่างนี้
ก็เริ่มต้น เมื่อแมวยังตัวน้อยๆ เราต้องบังคับมันไว้อันนี้ว่า แก้ เหตุผล คือรู้จักมันโกรธแล้วเราจึงไปแก้มันไม่ได้ผลดีต้องรู้ก่อนมันที่
ต้องรู้ก่อนมัน
ต้องรู้ก่อนมันที่เริ่มจิตใจมันนึกคิดขึ้นมาเราเห็นก่อน
เราต้องเห็นก่อนเนี่ย
ต้องเห็นก่อนที่
แล้ววิธีการที่จะให้เห็นก่อนเนี่ยนะฮะครับ
ก็มันนึกขึ้นมาแล้วก็รู้ทันทีดิ
นึกขึ้นมาก็ต้องรู้
โอ้มันนึกขึ้นมาแล้วก็ต้องเห็นต้องรู้
แต่มันไม่ทันนะครับมันไม่ทัน
มันคิดเลย นะ
คือมันไม่ทันนะฮะ
อ๋อมันก็ ธรรมดาเลย
คือบางครั้งเนี่ยมันปุ๊บออกมาปั๊บเนี่ยแต่มันมาทีหลังเรามารู้ทีหลังแต่มันก็หยุดนะฮะหยุดเว้นกัน
ก็อยู่ได้ ก็อยู่ได้แต่มันต้องใช้
แต่ท่านี้มันช้ากว่า
กำลังแรง
ต้องใช้กำลัง
เหมือนกับนักมวยเนี่ย ถ้ามันไม่มีแรงจริงๆก็สู้เขาไม่ได้นะ
ต้องฝึกใช่ไหม ครับ
นี่ก็เหมือนกับนักมวยต้องมีกำลังหนักก่อน อันนี้เขาว่าแก้ด้วยเหตุการณ์หรือประสบการณ์มาได้จึงได้แก้มัน
นะ
ในเหตุผลมันตรงนี้เราต้องแก้ก่อนมันเนี่ยพอดีมันนึกเราเห็น
ครับ
โอ้มันคิดมันจะคิดแล้วเราเริ่มรู้นี่แปลว่ารู้ ผมรู้จึงว่าสติก็ได้ ว่าสมาธิก็ได้ว่าปัญญาก็ได้เรา
ครับ
รู้เร็วความคิดมันถูกหยุดเลยความคิดที่มันจะโกรธแล้วมันก็ต้องคิดไปเรื่องที่มันมีสติปัญญา ก็ทำได้ทุกคนนะครับทำอยู่ที่ไหนมันได้
แต่ ก็พยายามทำนะแต่ว่าทำไมมันช้ายังช้าอยู่เลย
อย่าไปพยายามเนี่ยถ้าไปพยายามมันก็ไม่ได้อีกแล้ว
ไม่ได้อีกนะ
ให้มันรู้เฉยๆได้เลย
ให้มันรู้ทำให้เป็นไปตามธรรมชาติเลย
นั่นนะให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน
แต่ต้องฝึกอยู่เรื่อยๆว่าพอมันคิดอะไรปั๊บก็รู้คิดอะไรปั๊บก็รู้
ต้องฝึกอยู่ นักมวยเนี่ยคุณเคยเห็นไหม
ครับ
ทีแรกมันต้องไปหัดซกกับครูนะ
ครับ
นานๆไม่มีครูก็ต้องซกคนเดียวเอากระสอบทรายมาหลวงพ่อเห็นเขาซกไปซกกระสอบทราย มันซก บ่อยเข้าบ่อยเข้ามันก็เลยได้ขึ้นในเวทีซกสนามไป
อืม
ซกสนามมาก็ยังแพ้เขาก็มีนะแต่ คนนั้นไม่เคยกลัวแล้วแพ้ชนะมันเป็นเกมกีฬา
ครับ
ซกไปบ่อยๆบ่อยๆเขา นานๆเข้าไปสู้เวทีไหนก็ต้องชนะเวทีไหนก็ต้องชนะเขาก็เป็นแชมเปี้ยนได้
ครับ
เหตุอันนี้ก็เหมือนพอดีมันคิดมานานๆเขาก็รู้เขาทันเหตุการณ์ของมันมันก็ใช้ได้ มันเป็นแต่ว่า สมมุติเอานะ
ครับ
เหมือนกับ แสงพระอาทิตย์นี่นะ
ครับ
ในคราวใดเดี๋ยวนี้นี่แสงพระอาทิตย์มันมืดมันเย็นนะนี่
ครับ
ปีศาจมันจะออกมาแล้ว มันหลบๆซ่อนๆอยู่ที่ตัวเรานี่เอง เมื่อแสงพระอาทิตย์ทำคนสว่างขึ้นมา ปีศาจมันหลบตัวทันทีเลยเมื่อเรา เห็นอยู่นี่มันหลบตัวมันไม่แสดงออก ต้องเอาจริงเอาจังอย่าต้องทำเล่นๆมันไม่ได้ ทำกับสิ่งที่มันเลวร้ายทำเล่นๆไม่ได้ ต้องทำจริงทำจัง เอาชนะมันจริงๆเรื่องนี้ มันเป็นของสบาย เข้าใจไหมสบาย สบายแล้วคนเราต้องการ สิ่งที่ไม่โกรธนี่เองนะ แต่ว่าสิ่งที่ไม่โกรธมันมีอยู่แล้ว มันเรื่องอะไร
อย่างนี้เราก็ต้องฝึกอยู่เรื่อยๆนะฮะ
หลวงพ่อครับกับผมเนี่ยที่มาเรียนท่านเมื่อวานเนี่ยอยากจะปฏิบัติแต่มันสงสัยอยู่เรื่อย
ฮะ
สงสัยอยู่เรื่อย
ปิดตัวนี้ก่อนได้เนี่ยปิดตัวนี้ก่อนเข้ามาใกล้ๆเนี่ยหลวงพ่อเข้ามาใกล้ๆ หลวงพ่อมันใครพูดอะไรที่ไหนหลวงพ่อมัน
ปฏิบัติก็สงสัยอยู่เรื่อยครับอยากปฏิบัติบางทีก็นั่งหลับตาเมื่อวานได้ มากราบเรียนท่านท่านบอกว่าไม่ต้องนั่งหลับตาทีนี้ว่า ท่านนั่งลืมตาแล้วมัน จิตเราไม่สงบครับ
อ๋อ คนอยากให้มันสงบใช่ไหม
ครับผม
อ๋อความสงบเป็นนั่งหลับตาแล้วถ้าคนมาลักของคุณแล้วของคุณหายไหม
ก็หายเลยครับผมมันไม่เห็น
แล้ว ของหายแล้วคุณสงบได้ไหม
ไม่สงบครับ
อ๋อ <laughs> คุณอายุกี่ปีแล้ว
ก็ไม่กี่ปีอยากจะทำทำไม่ได้สักทีครับผม
คุณทำไม่ต้องถามคุณอายุกี่ปีแล้ว
อายุ52แล้วครับผม
52แล้ว
ครับผม
คุณเรียนหนังสือจบชั้นไหน
ก็เรียนมาสูงเคยบวชมาก็เคยครับผม
บวชกี่ปี
บวชหลายปีอยู่ครับผม
ทำงานอะไรเดี๋ยวนี้
นี่เป็นตำรวจครับผม
เป็นตำรวจ
ครับผม
เป็นตำรวจหรือเป็นนายร้อยหรือเป็นนายสิบอะไร
ในร้อยครับผม
นายร้อยอะไร
ร้อยเอกครับผม
ร้อยเอก โอ้คุณถ้าคุณเป็นนายร้อยเอกแล้วคุณไปนั่งสงบแล้วลูกน้องไปเอาของไปขายหมดแล้วคุณจะทำยังไง
ก็นั่นแหละสิครับผม
โอ้
ยังกราบเรียนหลวงพ่อให้จะมี มันยังไงมันถึงจะนั่นอยากจะทำก็ทำไม่ได้สักทีครับ
<laughs> อ๋ออย่าไปอยาก
นั่งหลับตาในสมองว้าวุ่นไปเรื่อย
มันไม่อย่างนั้น คุณต้องเดินไปเดินมาทีแรกมันต้องคิดคุณจะรู้น้อยๆไม่ใช่จะรู้มากเหมือนกับคุณไปเรียนหนังสือเรียนสูงเนี่ยยังได้เป็นนายตำรวจนะ คุณเขียนกอไก่นี่กี่วันยังเป็น
คงนานอยู่ครับจำไม่ได้แล้วครับ
นานอ๋อเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันคุณจะเขียนจะทำบันเดียวมันเป็นมันไม่ได้คุณ
นาน ครับ
เหมือนกับเขียนกอไก่ใช้เวลา 2-3 วันยังจะไปเขียนกอไก่ได้ บัดนี้เขียนกอไก่ได้สำนานแล้วยังไม่งามนะ
ครับ
บัดนี้ใช้เวลาจากปีหนึ่งนี่เขียนกอไก่ได้เขียนยังไงคุณก็อ่านออกทางนั้น ใช่ไหม
ครับผม
อันนี้ก็เหมือนกันแล้วคุณ อันทำความสงบนี่ก็เหมือนกันมันจะมาในรูปไหนคุณก็รู้เท่าทันเหตุการณ์ก็สงบแล้วนะ ลูกน้องคุณนะ เป็นร้อยเอกนี่มันมีลูกน้องกี่คน
ก็หลายคนเหมือนกันนะครับผมแต่ไม่แน่บางทีก็น้อยบางทีก็มาก ไม่แน่แล้วแต่
แล้วก็ไม่เหมือนกันนะจิตใจพวกลูกน้องนะ
ไม่เหมือนครับ
นั่นแหละคุณก็จะรู้โอ้คนนั้นเป็นนิสัยอย่างนั้นคนนั้นเป็นนิสัยอย่างนั้นคุณก็จะรู้ที่ คุณรู้บ้างไหม
ก็พอรู้ครับ
ก็นั้นที่คุณสงบนิสัยมันเป็นอย่างนั้นเราต้องจะไปขัดคอมันมากก็ไม่ได้นะ
ทำไม่ได้สักทีครับผมเลยก็เลยงง แล้วทีนี้ฟังอาจารย์โน้นอาจารย์นี่ก็เลยยิ่ง ไม่รู้จะไปทางอาจารย์ไหนดีก็เลยงงๆกัน
อ๋อ
ใช่อาจารย์เปลืองอะครับได้ข่าวว่าอาจารย์ที่ไหนมีไฟหมด แต่ว่ายังไม่ได้อะไรสักทีกระทั่งป่านนี้
อ๋อ คุณจะได้อะไร
ก็อยากจะได้ความสงบได้
<laughs> ความสงบมันมีแล้วคุณไม่รู้มันเท่านั้นเอง อย่างที่พูดเนี่ยคุณเข้าใจอย่าไปทำความสงบ
อย่าไปทำมัน
อย่าไปทำมันเพราะมันสงบแล้วเนี่ยคุณยิ่งไปทำมันก็ยิ่งไม่สงบสิ เข้าใจไหม
ก็พอจะเข้าใจอยู่ครับ
คุณไปทำความสงบความสงบมันมีอยู่แล้วเนี่ยคุณยิ่งไปทำความสงบก็ยิ่งไปทำความเดือดร้อนที่ เนี่ยลักษณะที่หลวงพ่อพูดว่าจิตใจคนไม่เหมือนกันคันพูดอย่างนี้บางคนเข้าใจไปอย่างหนึ่งถ้าพูดกับคุณต้องพูดอย่างนี้ หลวงพ่อข้าพูดอย่างนี้พูดกับคุณเพราะคุณเป็นนายร้อยแล้วนี่ ถ้าคุณนายลูกน้องของคุณนะ คนนี้มันกำลังโกรธขึ้นมามาหาคุณคุณจะโกรธกับมันมันไม่ได้ อ้าวคุณก็ต้องหางานให้มันทำไปทำอันนั้นอันนี้เดี๋ยวมันก็ไปทำให้เราก็หายโกรธแล้วก็เรียกมันมา มาสอนมันเนี่ย ที่ว่าการแก้ปัญหาต้องแก้หลายวิธี ผลที่ได้ก็ไม่เหมือนกันนี่มันเป็นอย่างนี้ มันต้องแก้ให้ถูกจุด พูดกับคุณเนี่ยต้องว่าไปทำความสงบอีกแล้วคุณก็ยิ่งไปทำก็ยิ่งไม่สงบแล้ว แต่คุณไม่ต้องทำ แล้วเห็นลูกน้องมันโกรธขึ้นมามันทำอันนี้ด้วยคุณมานี่เรียกมันมามันย่านคุณใช่ไหม
ครับ
มันก็แล่นมาหาคุณคุณก็ต้องเอาไปทำงานนั้นให้บ้างไปมันก็ไปทำดิไปทำกันสงบมาแล้วคุณคิดเมื่อกี้เนี่ยมันทุกข์ไหมคุณ ทุกข์โอ้อย่าไปคิดอย่างนั้นมันทุกข์เนี่ยก็แปลว่าคุณสงบแล้วคุณสงบแล้วนะจึงไปเรียกคนไม่สงบมาหาคุณได้นะ ถ้าคุณเนี่ยมึงโกรธมาทำไมมึงไม่จบกูเป็นนายร้อยเลยมันก็ยิ่งทุกข์ นี่มันไม่ได้ผล
เนี่ยท่านครับอันนี้ก็พอจะเข้าใจแล้วทีนี้ว่าขั้นต่อไปนี่กับผมจะให้ทำยังไงมันถึงจะนั่นนะหลังจากนี้ต่อไปแล้วก็ จะปฏิบัติยังไงไปเรื่อยๆถึงว่าจะปฏิบัติธรรมะขึ้น ไปเรื่อยๆให้มันสูงๆอะไรทำนองนั้นน่ะจะเรียกยังไงดี
มันสมมติพูดนะ
ครับผม
คือคุณต้องรู้สึกตัวคุณนั่นเอง อย่าไปว่ามันลืมตัวไม่เอาคือให้มันรู้คุณยกมือที่กับมันรู้กำมือที่กับมันรู้ดีดมือที่กับมันรู้มันพริบตาก็ให้มันรู้ มันหายใจก็ให้มันรู้คุณนั่งเบื้องนี้มันเหนื่อยแล้วก็พลิกมาเบื้องนี้ให้มันรู้เวลาลุกเวลานอนทุกประเภท พระพุทธเจ้าท่านสอนให้กำหนดรู้ในอิริยาบถย่อยคู่เหยียดเคลื่อนไหวเนี่ย เคยได้ยินบ้างไหม
ได้ยินอยู่ครับ
เนี่ยมันเคลื่อนไหวโดยวิธีก็ให้รู้แต่อย่าไปรู้แต่ความคิดโดยเฉพาะ ความคิดนั้นมันจะลากเราไปให้มารู้อยู่กับตัวนี้ ที่พูดได้จริงว่าสมุทัยต้องละ เราไปละความคิดนั้นเท่านั้นเอง เราก็มาอยู่กับความรู้สึกอันนี้เมื่อมันคิดขึ้นมาเราฝึกมันบ่อยๆกับเหมือนนักมวยนี่เอง วันนี้เรารู้จักสำนิสำนานความคิดขึ้นมาแล้วบัดนี้ความคิดประเภทที่มันมาด้วยสติปัญญา คุณก็เลยโอ้นี่มันเป็นสติปัญญาล้วนๆอันนั้นมันเป็นเรื่องโทสะเป็นเรื่องโมหะเป็นเรื่องโลภะคุณก็เลือกเอาได้ในอย่างนั้น จะให้คนอื่นไปเลือกอะไรทำไมอันนี้เรียกความสงบ มัน ไม่ต้องทำคุณ เพราะคุณเคยสอนลูกน้องแล้วเนี่ยอ๋อเมื่อกี้เนี่ยเขาโกรธมาแหมกูก็มาดูใจกูลองดูที่ เนี่ยเขาเป็นอย่างนั้นเราก็มาดูใจเราที่เบิ่งแล้วมันจะว่า บวกกันเข้าตรงนี้นี่เขาว่า เห็นเราก็ทำได้อันนี้เราความผิดเป็นครูแต่อย่าทำผิด อันนั้นเป็นความผิดมาสอนเราเราจะไปจับเอาความผิดคนอื่นมาฝึกฝนอบรมตนเองนะว่าอย่างนั้น เอาความผิดของคนอื่นนะมาเป็นบทเรียนของเรา ไม่ใช่ว่าเห็นคนอื่นทำผิดแล้วอ๋อไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาไอ้นั่นมันไม่ได้ คนทำผิดที่ไหนเราเอามาเป็นบทเรียนของเรา เราก็ได้ฝึกฝนอบรมจิตใจเราดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นความเป็นปุถุชนมันหายไปเมื่อใดเราไม่รู้ใช่ว่าคนทำดีอยู่แล้วความชั่วมันหายไปเอง ไม่ต้องรอคอยใครที่ไหนวันนี้เรากำลังทำชั่วอยู่ความดีก็หนีไปที่ วันนี้เรากำลังทำดีอยู่ความชั่วมันจะเกิดขึ้นมาได้โดยวิธีใด คุณกำลังทำอย่างนี้อยู่มันจะเกิดขึ้นมาได้ไหมมันเกิดขึ้นมาไม่ได้เนี่ยความดีมันบังคับได้อย่างนั้น เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ใกล้ๆคุณ แต่คุณต้องฝึกบ่อยๆอยู่ที่บ้านก็ได้อยู่กับลูกกับหลาน
แต่มันอย่างนี้เนี่ยท่านครับถ้าบางทีฝึกเรื่องความโกรธเนี่ยหลายๆวันค่อยโกรธทีไม่ได้โกรธทุกวันเวลาโกรธบางทีก็ลืมตัวไปก็คิดได้อยู่เหมือนกัน
กันนั่นเอง
ครับแล้วไอ้อีกอย่างครับเกี่ยวกับเรื่องสตินี่ทำไมบางทีตั้งใจจะพูดจะอะไรต้องคิดแล้วคิดอีกนี่มันยังไงฮะ บางทีทั้งที่รู้อยู่นี่จะทำอย่างไร
อันนั้น คุณเข้าไปในความคิด คุณต้องมาให้มันรู้สึกตัวนี้ มันรู้สึกตัวลูกนี่ คุณมารู้สึกตัวนี้มันก็เศร้าตัวนั้น เศร้าตัวคิดนั่นอยากให้มันเศร้าอยากให้มันหยุดนะ
ครับผม
คุณก็ต้องมารู้สึกตัวนี้รู้บ่อยๆมันจะชำนาญเหมือนกับเขียนกอไก่นี่เองทีแรกเขียนตัวหนังสือมันไม่จบมันไม่สวยวันนี้เราหัดเขียนเข้ามันจะสวยก็เหมือนที่ว่าเราฝึกบ่อยๆมันก็เลยรู้ทันมัน
ครับผม ก็มันตัวไอ้ลืมสติเนี่ยครับผมเวลาจะบางทีเนี่ย เราจะพยายามชนะมันความโกรธบางทีไม่รู้สึกตัวมันขึ้นมา
มันไม่รู้
เราจะอยู่ดูแล้วก็หายได้
มันไม่รู้ในขณะที่คุณโกรธคุณไม่รู้
ครับผม
คุณไม่รู้สึกตัวคุณจะรู้อันนี้ก็บางทีอาจจะรู้คุณไม่รู้ใจคุณ ไม่เห็นใจคุณ ถ้าคุณรู้ใจคุณเห็นใจคุณแล้ว รับรองว่าความโกรธไม่เกิด เพราะมันมีสติปัญญาอยู่ที่นั้น เพราะมันมีหลักฐานดีนี่แหละพุทธศาสนาจึงเป็นที่พึ่งได้ พุทธะจึงแปลผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม คือธรรมอันนั้นแหละ ธรรมที่ตรงนั้นเนี่ยจับมาให้ดูไม่เห็น ตื่นที่ตรงนั้นเนี่ยเบิกบานอยู่กับที่อันนั้นเนี่ยที่ว่า พ้นไปจากความเป็นปุถุชน ได้ เข้าใจนะ
เข้าใจครับ
ทำอยู่ที่ไหนก็ได้ ถ้ามีความสงสัยก็ไปถามครูบาอาจารย์องค์ที่จะพอแนะวิธีนี้ก็ได้หรือจะแนะวิธีใดก็ได้แต่หลวงพ่อแนะวิธีนี้คนอื่นจะแนะวิธีไหนหลวงพ่อไม่รู้ แต่หลวงพ่อเชื่อมั่นว่า ทุกคนทำวิธีนี้ได้เท่านั้นเอง เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
นี่แหละวิธีทำง่ายๆไม่ต้องมีครูมีอาจารย์อะไรที่ไหนนะครูบาอาจารย์เป็นเพียงแนะแนว อาจารย์ดีๆของเรามันมีอยู่แล้ว ครูดีๆของเรามันมีอยู่แล้วแต่เราไม่ศึกษาที่ตรงนี้ พอดีคนอื่นทำแล้ว ไม่ดีไปตำหนิเขาเลยไม่เคยตำหนิหรอกเราไม่ดีเอาบทเรียนของเขามาใส่
งั้นกับผมชอบตำหนิคนอื่นครับ
อย่าไปตำหนิ
ไม่เคยตำหนิตัวเองสักทีอาจารย์ต่างๆก็ชอบตำหนิแม้ทั้งอาจารย์ต่างๆด้วยครับ
หน่อยเป็นธรรมดา
มันนิสัยมันเป็นอย่างนั้น
ไม่ต้องพูดคนอื่นนะไม่ต้องพูดเลยมาพูดตัวเราดีกว่า
นิสัยมันชอบเป็นอย่างนั้นต่อไปจะเลิกครับ
เลิกดีกว่า ตำหนิตัวเรา
ครับผมต้องตำหนิตัวเอง
ผิดตัวเรา